อยากาบท่านเนาะพอไหไวหลุเก็จะดำไหวเลยคนลกกะ็มอยู่งซีคนจะมาย็นบท่านนะเข้าก็เลยสิมาลกกะเนาะก,การนาสดาลกสบายดอลกแบบบ่มินานแบบนางตังนะแบดนันงตังลกกะนาะนางไให้แ้าผมกเจ้าอันนี้นอะนางบุตท่านน,น,น,าานดาก็ใส่พ้นเทียมพข้ากันเนาะเจาอยุ่ลกสบายอ่วนมีน้นา เนะการหน้าขระเดาวสัมบารได้สุดขนทาไอ้ฐานหน้าเพลือ้อกระดิ่งก็สีเอาไปเนะี่ยดำหน้ากระดิ่งกะโปรงดำไปที่ตอนทาเพ่เลือ้ออย่างอาเนาะพี่น้องดำไปดำมาว่าพอดีนี่ไรนานะหน้ากะดินะ่เนี่ยบบพ่อพี่น้องกไงเที่ยนพี่ดำไป,ปกักระปูกจีนเที่ยววากะให้มันหน่อยนะบัวก,ก้าแบบหน้าห้าบุรีชายาเนี่ย บางคนเขอหนาวานเขาขยับขาหนีกับผีเที่ยงกกันนี้นะเราจะไปเตะใส่หนามี่เนาะ คนที่น้ไทยใหญ่ือหน้าเ่าน้องไทยใหญ่ลงนี่ยงั้น้ด่ะน่น้ยงะแค่ไนแค่นี้กับในหัเถอะนู่นดอกางทีแบบมือนี้ก็เลยมือนี้แบบวางวางปใ้นอน้อย สับายนางตังลถกะเห็แบบนี้ป่ะเหนือยกนอนะก็ได้เ้อคือแบบันกพี่นอกพี่นอกอันอน้าน,น้าบดไอไสยาขาหยานนะมันก็จะมีหัวตักกแตนอย่น,นีตักแตนไอเหือ เดี๋ยวเอาเรงใจฮลโอันนู <sa> ้นนึงแ่าอันน้นไรจับาถ้าเลือขอนาจะเอาขอสิาเสียน้างนเสียไปสาม 也好。 เดีทุกคนถ้ากันโลค่าเดียวสิแหล่เลยได้บันนี้สีฮอดต้นมัดเลยได้บันน,น,นี้อ,อ่าเบิง่งซิะดาบัดก,กันเนาะ <c oughs>

ป่านน่ะใชหัตาตีขึ้นมาตาตีต้องห้าวเลย ถอดมันกาชื้นดีนมันกาชดดาเะมันกากดิน,น,นดินทรายมันถอบออกง่ายพี่น้องเ,อเลยใช่ไหไมเ้ื่ขทางนั้นเขาจะก,ก๊ะลรเขาอืมเดี๋ยส่เบิ้งสะดาวมัดมัดหนึ่งได้ทุกคนเดยเพันมาตัวต,ตัวใจับขีดตมาเถอะตัวจับผีดต่ม ตัวใบจับผิดต่ว่าใบจับผิดตมว่ะอ้าวลูกขีดตมมายไม่ขึ้นว่เห็นเหตุแบบสับ่ายได้เนเนาะหน้านเียเหดไก็ได้นเนานปบังเน่ะนองสายข่อยน้ำทพกคนขทยหน้าได้ไปเบิ่งเพื่อนกอน กูบ่าวใช้หน้าพี่น้องอุ้ยมาเด้งไฟกูบ่าวใช้หน้าพี่น้องกูบ่าวเสพยบป่วนได้ใช้เป็นได้พี่น้องเอ้ย ลกลกพี่น้องลูกแข่พี่น้องเอฟซีว่งแน่แม่พี่น้องซาติฟอนกับลูกเป็นได้เป็ลูกว่ว่ายนั่นน่ะอยู่ในกล่องกับตรงลกูกว่ายว่ายเหรอหนะ้าเออเฮียสูตรไม่ดีอยู่ในกล่องลกูกว่าว่ายว่ะบ้าน,นอกกล่องให้ชนะนอก,กกลก่องกับลูกวคือเก่าพี่น้องเอ,อ้ยอันนี้กับลูกเซาดาวเด้อร์นั่งจกักรีล่ะเก่าปีเต็มเก่าปีเต็มเหมือได้พี่น้อง Leo, <cười> <gare> <cười> <cười> lúc mua cầu lẹo lúc sẽ đi mấy người lúc người ta, này lúc này lúc này <laughs> lúc này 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 lúc แล้วก็ไหว้กวดกวดกวดเลยมันโลภสบายอือเออหยอกอีสระ ตำนี้ทังพุดแล้ว่ายเซปแล้วำลังดำยืดคะแนนกะลูกกะท่านี้ก็ดำยืดงามมันเนี่ยถ่ายทอดสดด้เลยเพอเห็น บอมันทายชัดชคิดไหสิไอชิวิตตัดออกคิดฮเอยวาดาวเพิ่มมัดกายสดิมเต๋ให้เพิ่มมัดแล้พี่าะาเกเตะเอาดาวเพิ่นจอยแล้วหเพิ่นเต๋่่ตดสิเตฮะเพาะคคุมมัดกานะ มัดได้แต่กะแหละมาใจไพ่บ่ได้ดอโอ้ยเมือม่อยด้เมื่อยด้คำพูดเมดือนกลลันก่พี่น้องไก่สิเล้เลยชื่นสตินสตีสตีแ้่กายเพื่อนมัดอ้านี้กะดำอยู่พี่น้องเนาะชืนะช่นซาดินเผ้าชื่นซาดินนะเฝ้าอันนี้พี่น้กกองเฝาโรกกะออแบมกองสักหน้าเพรา่า สีดำตะกานะทุกคนกร่างดำไปทางอ่ะมันจะเกิดจะมีเกิดเวลาประมาณสิบโมงแหละทุกคนดำไปนาสดาวมาทุกปุ๊บข่านาขาจะกัรโลกเรอรถให้มันเลื่อนขึ้นเลย ก็จะกลังดำยูน่ดำแล้วเจ้าหน้าก็ขึ้นพักเทียงนะทุกคนเดอ้อเนไก็ดำให้ดำหน้าบันฮะถอนก้าถันก้า ขน,นแนกมัดกาชุนสดิะคนคนมดแงพายายเขบว่แม่ไม่สีเลือเป็น000 000 000 000. สามสี่ลอยเหมือนฮะบ้าหอดบ่แต่วันน้หันกัยังชิกวาไห้คนน่ะเออในน้องอีกเรื่องหนเนื้อในน้องอีกทุกคนเลือเลืออยู่หลืประมาณลอยป่ายตวันนะตั อาาเขาจะให้อิ่มไนี่กกินแล้วอร่นี่อืี่น้อตอนนี้กำลังดันเนาะเสดิมชิไปเบิรเขาจะไอ้วัวลมเบะสองตัวพนัปีนี้นะพี่น้องเอ้ยได้กินเบะสองตัวนะเบะน้อยพนับพอมนเบะเฮ้ยุกคนตอนแรกนะไมเดียวตอนแรกเดเมือตอนแรก นี่ได้ทุกคนตอนนี้ก็กำลังดำอยู่นะป้าลูกสาวข่อยน้ากินน้ำเป๊ปซี่บอกอันไปสิมาดำหน้าซอยน่าสิให้น้ำเย็นเอา้าไม่ไดาวกินน้ำเย็นไม่ได้ไม่ยาวเป็นกระเพาะอยู่น้ำเป๊ปซี่กินไม่ได้เอา,เอ,าเอิญคนมาดำหน้าซอยเนี้ยใหได้ทุกคนตะกกายัางไงนะเสด็จสิไปเบิงขาเจ้าอันขาเจ้าอบแบกครับควายแบกนี่ กาที่ชิสมส no. ดีมแล้วอึกกาพันง่ามง่ามเลยทุกคนนี่นี่นี่ทีนองอันนี้ก็คือปาร์ตกำลังผลกับกบแบกอบแบกทุกคนแบกหน่อยสองตัวเด็ดสดา่้อมห่วยห่วย อบเบอบเบพี่น้องหอมอบเบตอนนี้ก็คือหน้าเลยเด,อด,ด้อผู้คนกขมาโหลดมาโหลดนี่บรรยากาศดีขึนหน้าเลยพี่น้องกับชิมากินข้าวเดอ้พอพอช้อปปิ้งพอนลมแบบโองตัวได้พี่น้องพี่น้องแม่ควายเดอ้อกําลังใส่บักพลิกลงไป นอนหลับเพียเอิญหลบบับแบบนอนเพียหลับเพียนอนแบบกันเชีหวไอเขาขวัวหัวหอมลงไป <c oughs> มาหลดมา,ด <c oughs> าดหลดใหญ่ใหญ่น้ำปลาแดกเด้อทุกคน <c oughs> น้ำปลาแดกลงไปค <c oughs> นคน

ปวดปวดแล้วปวดเบาไม่จะปวดเบาดำหน้าไปน่อยต้อนแงขง้าปวมนเมื่อีเนาะแอนดออไปหม่ต่อเลยใม่ใม่เต็มเลยจะเลยแั้งาได้หมดหวยเ้าเม่แล้วม่แล้วไม่แล้ว แสาแบบถือใจพอบอกว่าถาดตู้อนแรลงบอกว่าต้นันดำถาดต้ตอนดำเลยลาเบะพี่น้องลาแปะมาเด้อมาเด้อตไปอพี่น้องอีกขั้นตอนหนึ่งอีต้นต้นสิกินเลยเด้อ ไปแหละเด้อพี่น้องอบเบ้อบเบ้บ้าบรรยากาศก็ดีทุกคนนะวันนี้สดเด้อพี่น้องอันนี้อบเบ้อบเบ้

พอพวนนอนแล้วพอพวนกำลังกินทั้งนั้นมาเด้อมาเด้อพวนอันกุ้งไว้รุนอยู่พวนเด้อพี่น้องไวรุนโอ้ยไวรุนป้าพี่น,อน้องแซ่บแซ่กินข้าวฝนกับโต๊ะวังหันนะ่ะโต๊ะหายน้อยนึงมันถาดโต๊ะก่อนแากมาเด้อมาเด้อเดือดโต๊ะข้าวไปทั้งหมด มานเมาด้อมาเด้อยองมาแล้วมาแล้วฝนมาป๊อดชีแดงก็เหรออ่าแดงสีแดงอ่าเสร็จต้น้าวบ้ตตาบรรยากาศเลทุกคน Eu, Eu vou, Eu vou a vida.